จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่เอฟ
เออค่ะเพราะว่ากลัวว่าแม่แม่ไปเจอ
ซี ค่ะ วันนี้ไปส่งตุ้ยนุ้ยขึ้นบ้านนะตุ้ยนุ้ยคิดถึงบ้านแล้วเนี่ย
มา เป็นเป็น
สาวสวย สาวสวยคิดถึงบ้านมานานแล้ว
ค่ะ จะนั่งเย็นจะนั่ง
ไปเอาถุงทองไว้ที่ขอนแก่นนะคะมารับตุ้ยนุ้ยอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ให้ไปนะคะ
ดูสิ ดูความเหงาของสาวๆ
ได้ ไป ก็ไปถึงนะคะไปถึงฟาร์มก่อนนะคะว่าเป็นยังไง ได้ดูว่า ข้าวโพด ไม่ว่าจะรู้สาเหตุที่หลังนะคะว่าคืออะไร ขอบคุณวันนี้ต้อง ได้รถนะคะของน้องถุงทองนะคะ <laughs> ถึงโซนนี้พอดีนะคะมารับนะคะมารับทันนะคะแม่ก็อยากให้แม่ควานเอารถมาจากที่ ว่าไกล
ขึ้นได้บ่ละสองคนน่ะ ดูตุ้ยนุ้ย
สำคัญคือนางไม่กินอะไรใช่ไหมคะตอนนี้ ปกติแล้วก็คือจะกินต้นไม้ ต้นต้นไม้ต้นต้นไผ่
จ้ะ
ต้นอะไรนะแม่ ต้นต้น โอ้ น้องแม่มันจะขับรถไปบ้าน
นะเดี๋ยวกันไหน
ขอบคุณค่ะ
จ้ะโชคดีเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ติดเลยแม่กลับกันเด้อ
เฮ้ยสวัสดีค่ะก่อนเฮ้ย
สวัสดีค่ะก่อน แม่จะไปกินยาแล้วรู้สึกว่าเบอร์เบอร์ <laughs> เลยเวลากินยา ว่าจะรอส่งขึ้นรถมันรอไม่ไหว
ไม่ไหว
เดี๋ยว
เจอกัน คุณน้อยด้วยนะคะพี่น้อยนะคะมากัน
จ้าจ้า จ้า
แม่แม่เอฟ
หายนะลูกนะ
ซีของพี่ตุ้ยนุ้ยก็มา
หายไวๆนะ
แบบโอ้ยเนาะ
ส่งพี่ตุ้ยนุ้ยขึ้นกับจ้าขอบคุณค่ะ
กลับแล้วค่ะ รถนะลูกกลับบ้านปลอดภัยนะลูกนะ
<laughs>
ไปกินยาก่อน
เบอร์เบอร์สิลูก
บอกพ่อควานหน่อยเด้อ
คือสิแมนกับแม่แม่
บอกควานตักหน่อยเด้อ
อืม
จ้าขอบคุณค่ะคุณน้อย
ขับรถให้ดีมาก
พี่ฟ้านะสวัสดีค่ะ ซาเล้งขึ้นได้บ่คะเนี่ย
ขึ้นแล้ว
ขอให้ตุ้ยนุ้ยหาย
อยากกลับบ้านเลย
หายไวๆนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
ง่วงนอนบ่ตุ้ยนุ้ยฮะหลับตามิบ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 จะไปนอนบ้านแหละ
นอนอยู่ คือนอนดีอยู่
เด้อ
แต่ว่าบ่กิน เครียดบ่บ่กินนี่ล่ะก็เลยว่าต้นไม้ก็บ่มี กลับบ้านดีกว่าพักผ่อนตั้งลำใหม่ด้วยนุ้ย <laughs> อยู่สองคนก็เหนื่อย ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะที่เข้ามาส่งเป็นกำลังใจให้นะคะตอนนี้ก็ยังส่งเอ่อใส่ข้าวของอยู่เนื่องก็เขาวิ
อืม ขนของอยู่ เอาเก้าอี้มาอย่างดีขึ้นก็บ่เป็น
เป็นอย่าง
เพิ่นว่าสร้างเพิ่นขึ้นเก้าอี้บ่เป็น
อ๋อขาเหยียบนะนะ น่าสิเคยขึ้นอยู่นะแต่ว่าเขาบ่เคยให้เหยียบ เพราะว่าเราก็ไม่เคยขึ้นรถ ขึ้นแต่น้ำเนินอะไร
โอ้
มันก็อาจจะยาก นี่แหละอาการยังสิละซึมๆก็เลยเครียดเลยแหละ <laughs> แต่ปกติแล้วช้างที่ท้องเสียก็จะเป็นอย่างนี้เนาะป้าวินะคะจะเป็นอย่างนี้แหละนะคะจนแบบว่าเขาเริ่มมีแรงหรือไม่ก็เป็นเขาเอิ้นว่าพิษพิษที่ว่ากินของแสลงไปนะคะหมดแล้วนะคะเขาก็เริ่มมากินได้นะคะตัวนี้กินน้ำเยอะมากนะคะกินน้ำได้เยอะอยู่นะคะแม่
อืม เออ
เป็นไงบ้างนะคะเป็นไงบ้างตอนนี้กินน้ำได้นะคะกินน้ำได้ปกติอยู่กับพี่อดินนะคะพี่เมียวสวัสดีค่ะนะคะกลับบ้านเรานะพักผ่อนกันค่ะนะคะนะคะไม่ก่อนนะคะพักผ่อนก่อนเนาะนะคะพักผ่อนก่อนก็ได้นะคะพี่นุ้ยบอก พักผ่อนนะคะ โอ้โห
จะมาพาตู่
เบิ่งบ่ค่อยมีแห้งเป็นยังไง
ดูตุ้ยนุ้ยเดิน
เป็นยังไงลุง เป็นยังไงอาการ
ก็เหงากันเนาะ
กินนี่ยังนี่เหงาไหม
ก็เหงาแล้ว
เดินทางกลับบ้านแล้วตุ้ยนุ้ย
ลงเลยนะตุ้ยนุ้ย พูบเลยนะตุ้ยนุ้ยนี่ อาการวันเดียวนี่พูบเลย ไปไปหาหมออะไรดีแล้ว
ตัดสินใจนะคะ
เออไปหาหมอดีแล้ว
ป้าหลายก็แบบเครียด
กำลังกินน้ำได้ครับ แดงครับสมเด้อแดงงาม เอารถ
ยัง
แดงครับสมเด้อแดงงาม
ใจนั่นนะ
ทำน้ำกันนะคอยกินน้ำเด้อ เออ
ดูพี่ตุ้ยนุ้ยจะไปขึ้นรถแล้วจะไปหาหมอแล้ว
เป็นหรือยัง
นี่นะคะน้องถุงทองนะไม่เป็นอะไรเลยดีแล้ว
ท้องเสียกินข้าวโพดค่ะที่บันนี่นะคะดูได้เลยนะคะ ตอนแรกท้องอืด แล้วก็เอาเหล้ามาเป่าเสร็จสับก็ ระบายท้อง ที่เหลว
พี่ตุ้ยนุ้ยขึ้นรถ ขึ้นขึ้นขึ้น ที่ โต๊ะไม่เป็นนะคะแม่ต้องขึ้นตามโนน ไม่เหมือนน้องถุงทองวิ่งขึ้นโต๊ะเลย ตุ้ยนุ้ยยังเป็นเด็ก ยังเป็นผู้ใหญ่โบราณอยู่
ก็ยังอยู่ กังวลอยู่แต่ว่า คุณหมอเดี๋ยวจะหมอนะคะอยากไปใส่น้ำเกลือนะคะก็อยากกลัวด้วย กลัวติดเชื้อ ได้พลังกระจายนะคะไป ใส่ ใส่เหนียวบริการส่งให้
อ่าโตเลยวันนี้เอาเดี๋ยว เลย อันนี้คือไง โอ้ย
โอ้ยอยากขึ้นรถเลย เส้นก่อนขึ้นรถนะคะแม่ๆค่ะเดินทางตลอดปลอดภัยนะคะ
โอ้ค่อยๆเนาะ
ง่ายๆเด้อหนูแคล้วคลาดปลอดภัยคุณ
จ้ะ
อ่าตุ้ยนุ้ยจะขึ้นรถกลับบ้านแล้วโอ้จะไปหาคุณหมอแล้วคราวนี้
เร็วเลย
ขึ้นง่ายว่าเราตุ้ยนุ้ยเอา
เอาขึ้น
ค่อยค่อย ใจเย็นใจเย็น
ตุ้ยนุ้ยขึ้นขึ้นไหวไหมตุ้ยนุ้ย
ค่อยค่อย
โอ้ ยกขาขึ้น
ยกขึ้นเร็วไม่มีเลย
ไม่มีอะไรขึ้นได้ไหมเนาะตุ้ยนุ้ยเนาะ
เล็กบ่ล่ะเอาสู้ๆลูก
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้เอาเอาเอา
ใจต่ำ
เอาขึ้นแล้ว
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว สูงไปบ่ลุงต่ำแม่นบ่
ไม่สูงนะ
ต่ำไปแม่นบ่เขาบ่เคยก้าวสูงตรงนี้บอกว่าให้เจอประมาณ
คนขึ้นก้อนอยู่เลย ทำกันบอกเลย
เอาก้าวเร็วก้าวเร็ว เออหาที่เหยียบไม่มี
เออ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 
เออนั่นโอ
เออ
เออ้
ยเนาะเออ
เออเนาะ
ค่อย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 ฮักฮัก
ไปขึ้นไป
ฮัก ฮักฮัก
เลย
ฮัก
เออ
อ่าพี่ตุ้ยนุ้ยขึ้นรถแล
โอ้ ยทำไง้
วเออ
หายใจ
ค่ะ
สิฮักของเขาเป็นสี่สิบเก้ายาวๆโอ้ยตุยหนุ่ยเอ้ยเนาะสวัสดีค่ะแม่แย่สวัสดีค่ะพี่เทลเนาะมีควันตาเบอร์ใส่หัวขอค่ารถกันเองเด้ออาการเหี่ยวขอค่ารถกันเองเด้อนะส่งฟรีค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังนี่ได้อยู่บ่เนาะปาวิ
จ้าสำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะฝาก
แม่นบ่ปาวิอยู่ข้างหน้าเด้อ
อยู่ข้างหลังบอก
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฮะ
ช่องพายถุงทองด้วยนะคะ
ไม่ได้ไหม
สวัสดีค่ะ
อยู่พ่อเนาะ
จ้าตอนนี้น้องพี่ตุ้ยนุ้ยก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ แม่แม่ค่ะ อืมมาส่งมาถึงโรงพยาบาลก็ทุ่มหนึ่งแล้ว ขึ้นรถตั้งแต่
อยู่จากขอนแก่นเลยเหรอคะ
ครับ
บ่ายสองเนาะมาถึงทุ่มหนึ่งไกลมากเลย
อืมผมก็ตามองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันเนี่ยอยากได้ถ่ายพยาธิแล้วนานแล้วไม่ได้ให้กิน แต่ถ้ากลับบ้านประมาณวัน เดี๋ยวจะกลับอยู่ประมาณวันที่สิบห้าโทรให้คุณหมอไปแล้วได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้ได้ถ้ากลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวหมอไปหาที่บ้าน
เพราะว่านานแล้วไม่ได้ถ่ายพยาธิดี
อ่า
มาตั้งแต่นู้น
พี่ตุ้ยนุ้ยมาถึงแล
ท้อง้อืดครั้งเดียวเลยมาหาคุณหมอ
ว